คุณรู้ไหมครับว่าวัยเกษียณเนี่ยความสุขที่ตามหามาทั้งชีวิตครับวันนี้เจอแล้วเดี๋ยวคุณได้ยินจากปากพี่ปุ้ยว่าอะไรที่ทำให้เขาตามหามาทั้งชีวิตแล้ววันนี้เขาเจอแล้วครับคนวัยเกษียณเนี่ยสิ่งที่เขาตามหาคืออะไรรู้ไหมครับสิ่งที่เขาอยากทำครับแต่เขาไม่เคยได้ทำครับจริงๆอ่ะพี่ปุ้ยอ่ะเป็นคนที่อยากแต่งหน้ามากนะแต่บางคนรู้สึกว่าเราอายุเยอะแล้ว
อืม
แต่งหน้าไปก็ไม่รู้สึกว่าใครจะมาดูแต่งหน้าไปก็ไม่เห็นว่าตัวเองจะจะสวยเหมือนเมื่อก่อนได้แต่คนวัยเกษียณคิดแบบนี้ครับแต่พอวันนี้เป็นยังไงพี่ปุ้ยบอกว่าไม่ได้แต่งหน้ากี่ปีนะ
โอ้ โอ้กับสามสิบปีมานี่เต็ม มาเต็มอย่างเงี้ยดูสิเนี่ยฟุ้งฟิ้งขนตาฟุ้งฟิ้งมาก
นะ เห็นไหมครับเขาไม่ได้เห็นเวอร์ชั่นตัวเองแบบนี้มาสามสิบปีคุณลองคิดดูว่าวันนี้เขาได้เห็นเวอร์ชั่นที่การแต่งหน้าแต่งตัว
ค่ะ อืม
กลายเป็นว่าอะไรครับเหมือนวัยรุ่นอีกครั้ง
อืมกลับมาสิบสี่ค่ะ
นะกลับมาที่สี่อีกครั้ง กลายเป็นว่าอะไรครับมีชีวิตชีวามากอีกครั้งหนึ่ง
เออใช่
เอาง่ายถ้าพี่ปุ้ยอยู่บ้านตอนนี้เฉยๆก็ไม่รู้จะทำอะไรละแต่พอเข้ามาทำออนไลน์ปุ๊บรู้สึกว่า
อืม
เออได้กลับมามีการดูแลตัวเองได้กลับมาเห็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมอีกบางทีอ่ะเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการแต่งหน้าแต่งตาหรือว่าการแต่งตัวที่ดีกว่านี้เลยแต่วันนี้เวอร์ชันที่ดีที่สุดไหมพี่ปุ้ย
อืมคือมันเหมือนกับเราเออย้อนกลับไปสู่วัยรุ่นอีกครั้งเลยนะ
ครับอ่า
เออเพราะว่าเราไม่เคยแต่งเต็มยศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออนานมากแล้วนานจริงๆเลยจำไม่ได้เลยอ่ะน้องถามได้คิดนานเลยอ่ะ
อ่า ครับ อ่า อ่า พี่ปุ้ยบอกเสมอว่าขอให้มีคนนำทางให้พี่อะอะไรพี่ลุยหมดออนไลน์เหมือนกันถ้าออนไลน์ปุ๊บมีคนนำทางให้พี่พี่ลุยหมดไม่มีสิ่งไหนแล้วที่พี่ทำไม่ได้พี่ทำได้หมด